สวัสดีครับพี่น้องหลายวันนี้อยู่ข่อยคนเก่าคนเดิมในช่องด็อกโฟมัมของเขาเนาะพี่น้องเนาะมากวันนี้พี่น้อง วันนี้อาจจะมีเสียงฝ่าเสียงฝนเลยนะพี่น้องแต่ทุนมาโคตรหลาย ไป เบสหกชิปไปก่อนเบาๆพี่น้อง เขาเอาทุนมาหลายเขาค่อยๆเล่นกันไปในเกม ฝ่าแห่งนิมิตเด้อพี่น้องเนาะ มาเขามาลองเล่นกันเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะขออย่างในช่วงนี้ฝนก็ตกดีดีแล้วพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงดูดูเป็นไข่ยังบ่ทันเศร้าจักเทื่ออยู่มีเสียงฟ้าเสียงลมก็ขอโทษหลายๆพี่น้องเลย อ่ะหมุนไปเรื่อยๆกันจักประมาณร้อยรอบปะเบ็ดหกสิบบาท นะเขาจะขยับไปเบ็ดร้อยเบ็ดร้อยเช้ากับจังว่ากันพี่น้อง มากันก่อนหุ้ยเข้าแล้ว จะคือเอาสามสิบกุเทือได้พี่น้อง เฮ้ยหายไปวางเจ็ดร้อย มาเบิ่ง โอ้บอกโม่บอกโม่ เราโม่ใจนะบางหันคือสีรายการ บอกโม่แค่หาหน่วยพอจบละเบาอย่างหลาย อุ้ยไล่งามได้นี่ถ้าส่องซีมานี่ไล่โคตรงาม ดูบอกนัดมาไว้บอกนัดมาไว้เอาบอกแอปเปิลนี่บอกเมาซี่บางหันนะ นี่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 บอกแอปเปิลนี่ เปลี่ยนมานั่นละมึง โคตรตรงไล่ใจเลยพี่น้อง โอ้ย ถ้าโตแพงมากนะโคตรเอาบึ้มบึ้มบึ้มโอ้ยเกมไว้พี่น้องบอกเลย เผลอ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 บอกเล่นแล้วหนีได้หนีได้หนีพี่น้องคอยบอกเลย เท่าไหร่หกพันขึ้นโน่นนะเจ็ดพันเจ็ดมึงจือบอ มึงจือบอแตกหมื่นเสือเบสหกสิบบาทแมงเอ้ยน่ะเล่นเบสลอยวะ โอ้ยเสียดายชิบหาย โอ้ยน่าจะเล่นเบสลอยวะมันเป็นหนังอ่ะ โอ้ยแตกหมื่นสามเลยพี่น้องบอกนัดอีกเจ็ดพันเจ็ดอีกมึง มึง สุดยอดอีหลีอีหลีบ่บานเนี่ย เออ คักบอคักบอเอาหลอกสุดท้ายครับใจเงี้ย บึ้มป่าใครจะอยู่กับอยู่คอยไปแล้ว แม่งนี่เบ็ดหกสิบบาทแตกสองหมื่นพี่น้อง ใครจะอยู่กับอยู่ ไปแล้วเด้อป่ะทีมนี้ยังไงยังไงก็ขอโตก่อนพี่น้องป่ะ สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย